เมนูมาม่าจ้า มาม่าสุดแซ่บนะจ๊ะ ไข่ต้ม1ใบกับมาม่านะคะ มาเด้อจ้า มากินมาม่า เมนูมาม่าง่ายๆ ใครก็ทำได้ค่ะที่บ้าน แซ่บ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 หลาย โอ้ยน้ำลายไหลอยากกินเนี่ย ก่อนสิกินก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อนพี่ ไข่เยิ้ม
Va?
เมนูมาม่าไข่เยิ้มค่ะ
Varför stängde du av ljudet?
ค่ะ ดูควันค่ะ
Får inte det.
เยิ้มแบบสุดๆนะคะ มาค่ะ โอ้ย น้ำลายไหล มาเด้อจ้า มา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 ม่าไข่เยิ้มจ้า มาม่าไข่เยิ้ม นี่ไข่ โอ้